สวัสดีครับผมดาดาทัวร์ รายงาน ตัวตอนนี้ผมกำลังเดินทางมาถึงที่จังหวัดโพธิสัตว์ต่อจากที่ ตัวเมืองนะครับก็เลยเดินทางมาก็เลยเจอ วงเวียนครับผมวงเวียนเป็น วงเวียนที่จะไป พนม เขาเรียกว่าวงเวียนทางขวาไปก็ไปพนมบาการนะครับผม ไปพนม บาการ และแล้วก็นี่ครับดาดาทัวร์รายงานครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้อากาศจะ6 โมงแล้วครับ เดินทางไปเรื่อยๆกับดาดาทัวร์ เป้าหมายของเราคือไปที่กัมปงชะนัง ครับผม ไปที่กาวานไปที่บาการนี่แหละครับผมวงเวียน ลูกใหญ่โตมากครับลูกใหญ่มากครับวงเวียน มองคล้ายๆลูกโอมองค์ครับผม แล้วก็ คล้ายองค์หรือคล้ายบาทพระครับผมบาทพระที่บาทพระบิณฑบาตอาจจะมีบาทใช่ไหมบาทที่อม อยู่แบบท้องนะ นี่ครับ ตอนเย็นก็มีคนที่มาชมสักการะบูชาเป็นที่สักการะบูชาด้วยนะ ดูบริเวณรอบๆนะครับ นี่ครับ นี่ก็ดาดากำลังจะหันกองโอ้มองท้องฟ้าครับผมอาทิตย์หลับฟ้าแล้วครับ ยามเย็นตอน6 โมงนาฬิกากว่าแล้วมั้ง5 โมงจะ6 โมงนี่แหละครับ วันที่8ของมีนา ดาดากำลังเดินทางจากพัทบองมาถึงโพธิสัตว์แล้วก็ออกจากโพธิสัตว์เดินทางไปต่อที่ กัมปงชะนัง ว่าไปดูที่ตัวเมืองกัมปงชะนังดูที่ท่าเรือตอนเช้าอยากไปดูเขาขายปลาจับปลาขึ้นมาจากโตเลสาบนะ อย่าลืมติดตามนะครับ ผมดาดาทัวร์รายงาน พาเราเดินทางไปต่อกันอีกครับผมแน่ๆเดี๋ยวไปเจอกันที่กัมปงชะนังนะครับผมจัดไป